กลับเข้ามาในช่วงที่ สอง ของรายการยั่วน้ำลายนะคะ ตอนนี้ต้องมานั่งอยู่ข้างๆเจ้าของร้านค่ะ เป็นเจ้าของปลายจวักสุดยอดผัดไทยของเราในวันนี้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ พี่นิดนะคะ
ค่ะค่ะ
เป็นเจ้าของร้านนะคะ ค่ะ เห็นใช้ชื่อร้านว่าเส้นสายปลายจวัก ต้องถามเลยว่ามีอะไรเกี่ยวกับเส้นๆบ้างคะ
ค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือสุดยอดผัดไทยโบราณค่ะเป็นเส้นนะคะ
อือหือ
แล้วก็ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ
ค่ะ เรียกว่ามีแต่เส้นๆเลย
รวมเส้นค่ะ
ค่ะ และไอ้ปลายจวักล่ะคะพี่นิด
ปลายจวักเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทุกคนยอมรับว่าอร่อย
อือหือ
นะคะ เป็นคนที่ อ่า มีเสน่ห์อย่างเดียวคือปลายจวักงานบ้านไม่เป็น
โอ้โฮ
งานบ้านไม่เป็นนะคะแต่อาหารนี่เรียกว่าไม่มีที่ตินะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ได้ปลายจวักต้องได้มาจากแบบคุณแม่อย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า คุณแม่เนี่ยเป็นอาหารไทยโบราณซึ่งคนยอมรับ คุณแม่ก็เป็นอาหารชาววังมาก่อนนะคะ
โอ้โฮ
ก็ ก็ได้มาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าได้มาได้ยังไงไม่
ค่ะแบบซึมซับมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ซึมซับมาค่ะเพราะว่าไม่ได้สนใจแต่ได้ อันนี้คือมรดกที่แม่ให้มาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
เรียกว่ามีเส้นอยู่ในร้านแล้ว แล้วก็ยังมีปลายจวักที่ได้มาจากคุณแม่ด้วยแถมยังเป็นอาหารแบบสูตรชาววังด้วยนะคะคุณผู้ชมเรียกว่าไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ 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 แล้วก็อาหารที่นี่จะเน้นความเป็นไทยเดิม รสชาติไทยเดิมคุยได้เลยว่าถนนเส้นนี้เราไม่เหมือนใคร
ค่ะ อื้อฮือแบบแล้ว
นะคะ ค่ะ
ล บรรยากาศในร้านนี้ก็แบบเห็นมันโปร่งๆโล่งสบายมากเลยอะค่ะ
ค่ะก็ทุนทรัพย์น้อยค่ะ ก็ได้มาแค่นี้ค่ะ นะคะ <chuckles>
จริงๆดูว่า เอ๊ะ ร้านผัดไทยเหมือนแบบว่ามีผัดไทยอย่างเดียว น่าจะเป็นร้านแบบไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ย แต่เข้ามาโอ้โฮแบบโปร่งนั่งสบายมากเลย
ไม่ใช่ ไม่
แล้วยังไม่
ไม่
นอกจากผัดไทยนี่ยังมีแบบเส้นๆยังมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ
อืม มีเมนูอาหารไทยประเภทไหนบ้างคะพี่นิด
มี อาหารไทยนะคะ เอ่อ สิ่งแรกเลยที่ลูกค้ามาเนี่ย ก็คือข้าวตังหน้าตั้ง
อื้อฮือ
นะคะเป็นอะไรที่รสชาติหาทานไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ต้องมาที่นี่ถึงจะได้ทานนะคะ
แบบสูตรแบบอร่อยแบบชาววังชาววังอย่างงี้
ใช่ค่ะ นะคะ แล้วก็ แล้วก็ทานเล่นก็จะหมูกรอบทอดเกลือ
ค่ะ
นะคะ ทอดมันปลากายแล้วก็ลาบหมูทอด
อือฮึ ค่ะ
นะคะ แล้วก็มาผัดไทยเนี่ยเป็นเป็นที่แน่นอนว่าทุกโต๊ะต้องสั่งต้องสั่งต้องสั่งก่อน
อันดับหนึ่งค่ะ ค่ะเมื่อกี้
นะคะ แล้วก็ข้าวผัดปลาสลิดป่าข้าวผัดปลาทูป่าข้าวผัดทะเลป่าข้าวผัดกากหมูที่นี่ขายดีมาก
โอ้โฮเรียกว่ามีเมนูเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยให้คุณผู้ชมได้เลือกทาน
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะก่อนที่จะมาสัมภาษณ์พี่นิดเนี่ยได้แอบมานั่งแอบดูคนที่แบบมาค่ะมาคนเดียวนะคะตอนแรกนึกว่าแบบเอ๊ะทำไมนั่งนานรอนานเอ๊ะร้านพี่นิดทำช้าหรือเปล่าไม่ใช่เลยค่ะคือรอนี่เกือบสิบกล่องนะคะมาคนเดียวแบบว่าทำเยอะมากเลยแสดงว่าต้องอร่อยมากๆเลยและเห็นเขาแอบซื้อแบบแพ็กใส่ถุงกลับบ้านไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและอย่างวันนี้มาถึงร้านผัดไทย
ค่ะ
เมนูที่จะนำเสนอแบบสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันที่บ้านเป็นเมนูอะไรคะ
ก็ต้องก็ต้องผัดไทยโบราณสิคะ
นี่ก็ต้องผัดไทยเลยใช่ไหมคะแล้วจริงๆแล้วผัดไทยเสน่ห์ของมันน่ะค่ะอยู่ตรงไหนคะพี่นิดคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ของเราเนี่ยนะคะเราจะเริ่มต้นจากน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บเกลือเอามาเคี่ยวรวมกันให้ได้สามรสเปรี้ยวเค็มหวาน
อืม ค่ะ
และนำมาผัดกับเส้นนะคะอ่าเพราะว่าที่นี่เราจะไม่ใช้เส้นขาวผัดเราจะใช้เส้นที่ผัดกับอ่าน้ำน้ำน้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วแล้วถึงค่อยมาปรุงด้วยหนึ่งเอ่อทอดเอ่อเต้าหู้นะคะเต้าหู้เราทอดก่อนมันจะกรอบนอกแล้วนุ่มในนะคะแล้วก็ใช้
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่ากุ้งแห้งอย่างดีนะคะใช้โป๊สับอย่างดีใช้โป๊นี่เราสั่งจากราชบุรีเลยนะคะถ้าไม่ราชบุรีก็สุรินทร์สองอย่างนะคะแล้วก็ถั่วคั่วเองน้ำตาลทรายเอ่อวัตถุดิบที่ดีทุกอย่างไข่นี่ก็เลือกสรรอย่างดีนะคะเราจะใช้อย่างที่มียี่ห้อทุกอย่างให้เขาสกรีนมาให้เราแล้ว
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราค่อยทีนี้เราสบายใจนะคะ
ค่ะเรียกว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจเกี่ยวกับเมนูผัดไทยในวันนี้นะคะห้ามพลาดในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายของเราเลยทีเดียวเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
นี่คือไปจวักนะคะของร้านเส้นสายปลายจวักค่ะเพราะว่าเขาเป็นสุดยอดผัดไทยโบราณจริงๆงั้นเดี๋ยวตอนนี้พี่นิดพร้อมไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อาพร้อมแล้วต้อมก็พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายค่ะค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับต้อมและพี่นิดค่ะในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายนะคะของร้านเส้นสายปลายจวักค่ะกับเมนูผัดไทยโบราณนั่นเองนะคะ
ค่ะ เริ่ม
งั้นเดี๋ยวเราต้องเริ่มทำเลยใช่ไหมคะ
เริ่มต้นนะคะก็เต้าหู้ซึ่งเราทอดไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้โป๊สหวานอย่างดีกุ้งแห้งถั่วป่นนะคะน้ำตาลทราย
อืม อันนี้เส้นที่พี่นิดบอกว่าเอาไปคลุกกับไอ้มะขามเปียกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็น้ำส้มปรุงรสนิดนึงน้ำปลาหน่อย
อืม
ที่ขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมคะ
กากหมู
กากหมูค่ะนะคะ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like
มีกุ้งปลาหมึก
มีกุ้งมีปลาหมึกมีตับอันนี้เป็นโบราณทรงเครื่องนะคะ
ตับ อ๋ออืมเราก็คลุกลงไปเลย
ใส่ส่วนผสมทุกอย่างเพราะว่าเราปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan.
ให้เส้นเกรียมๆไม่ไหม้นิดนึงเสน่ห์ของผัดไทยเนี่ยก็อยู่ที่ความกลิ่น
นี่นะ
I can't.
ไหม้
Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to M T V so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just want
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ผัดไทยฝีมือพี่นิดของเราหืมกำลังร้อนหอมมากๆเลยเมื่อกี้บอกว่าต้องให้มันเกรียมนิดนึงมันถึงจะอร่อย
เกรียมให้มีกลิ่นไหม้นี่คือเสน่ห์
ค่ะให้มีกลิ่นไหม้เฉยๆนะคะแต่ว่าไม่ได้ไหม้นะคะ
นะคะ ใช่ค่ะไม่ไหม้ค่ะให้มีกลิ่นไหม้
<laughs> เพราะว่าถ้าไหม้ก็จะกินไม่ได้นะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่ะมันยั่วน้ำลายมากเลยค่ะพี่นิด
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะยังมาเจอกับต้อมกับพี่นิดอีกเดี๋ยวมาดูว่าพี่นิดจะมีเมนูอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมบ้างค่ะพบกันช่วงหน้าค่ะ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo.